ด้านการงาน เดือนนี้การงานของชาวราศีตุลอาจรู้สึกไม่ค่อยราบรื่นนักคุณอาจเผชิญกับความเบื่อหน่าย หรือความรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ไม่ท้าทายอีก ทั้งยังมีแนวโน้มที่จะถูกโยนภาระงานจากคนอื่น ให้รับผิดชอบมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและอยากหยุดพัก หรือลางานยาวๆอย่างไรก็ตาม หากคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนงานหรือสมัครงานใหม่ ในช่วงนี้ควรรอจังหวะที่เหมาะสม เพราะมีโอกาสสูงที่คุณจะเจอปัญหาเดิมๆ ในที่ทำงานใหม่ คำแนะนำ จัดการเวลาและความรับผิดชอบในงานอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้เวลาพักผ่อนหลังเลิกงานเพื่อฟื้นฟูพลังงาน หลีกเลี่ยงการตัดสินใจเปลี่ยนงานแบบเร่งรีบควรรอจังหวะที่ดีกว่าในอนาคต ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้มีทั้งโอกาสและความท้าทาย คุณจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากแหล่งรายได้พิเศษ เช่นโอกาสจากโชคลาภ หรือการลงทุนอย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายจากเดือนก่อนอาจเข้ามาเบียดเบียนทำให้คุณต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้น หนึ่ง สาม สี่ จุดเด่น มีโอกาสได้รับโชคลาภหรือรายได้พิเศษ เช่นของขวัญจากผู้ใหญ่ หรือผลตอบแทนจากการลงทุน การเงินโดยรวมยังคล่องตัวแต่ต้องบริหารจัดการอย่างระมัดระวัง ข้อควรระวัง ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือจ่ายเงินตามอารมณ์ หลีกเลี่ยงการค้ำประกันหรือสร้างหนี้สินใหม่ในช่วงนี้ คำแนะนำ วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวและการเดินทาง ใช้โอกาสจากโชคลาภในการเก็บออมหรือจัดการหนี้สินเก่าให้หมดไป ด้านการเรียน สำหรับด้านการเรียนชาวราศีตุลในเดือนนี้อาจรู้สึกเหนื่อยล้าหรือขาดแรงบันดาลใจ ในการศึกษาแต่หากคุณสามารถจัดระบบการเรียนและตั้งเป้าหมายได้ดีคุณจะสามารถก้าวข้ามความท้าทายเหล่านี้ไปได้ คำแนะนำ จัดตารางเวลาเพื่อทบทวนบทเรียนและพักผ่อนอย่างสมดุล หากต้องสอบหรือทำโปรเจกต์ควรเริ่มต้นวางแผนตั้งแต่ต้นเดือนเพื่อหลีกเลี่ยงความเร่งรีบ หาแรงบันดาลใจจากเพื่อนร่วมเรียนหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่ช่วยเสริมทักษะใหม่ๆ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีตุลที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องบริหารจัดการอย่างใกล้ชิดยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินค้าไลฟ์สไตล์ของตกแต่งบ้าน หรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลปลายปีอย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจอาจสูงขึ้นตามไปด้วย สาม สี่ คำแนะนำ เน้นสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเดิมและขยายฐานลูกค้าใหม่ผ่านช่องทางออนไลน์ ตรวจสอบระบบบัญชีและควบคุมต้นทุนให้ดีเพื่อรักษาผลกำไร ใช้โปรโมชั่นหรือข้อเสนอพิเศษเพื่อกระตุ้นยอดขายในช่วงเทศกาล สรุปภาพรวม เดือนเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีตุลต้องเผชิญกับความท้าทายในหลายด้านแต่ก็มีโอกาสดีๆเข้ามาเช่นกันการจัดการเวลาและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างมั่นคง เคล็ดลับเสริมดวง หนึ่ง ไหว้พระปางปาริยกหรือพระโพธิสัตว์ เช่นเจ้าแม่กวนอิมเพื่อเสริมโชคลาภและความมั่นคงทางการเงิน สี่ สอง ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นถวายหลอดไฟเทียนหรือปัจจัยค่าไฟให้วัด สาม บริจาคน้ำดื่มน้ำใช้หรือสิ่งของจำเป็นให้แก่ผู้ด้อยโอกาสเพื่อเปิดทางให้โชคลาภเข้ามา เมื่อจัดการทุกอย่างด้วยความรอบคอบชาวราศีตุลสามารถพลิกสถานการณ์ให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น และเตรียมพร้อมสำหรับปีใหม่ ที่จะมาถึง ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีตุลที่มีคู่แล้วเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนและการสื่อสารที่ดีเป็นพิเศษความสัมพันธ์ อาจเผชิญกับความท้าทายบางประการโดยเฉพาะในเรื่องของความคิดเห็น ที่ไม่ตรงกัน สาม คุณและคู่ครองอาจมีมุมมองที่แตกต่างกันในบางเรื่องซึ่งอาจนำไปสู่การโต้เถียงหรือความขัดแย้งได้ ในช่วงต้นเดือนอาจมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อหรือศรัทธาที่แต่ละฝ่ายยึดมั่น สาม เป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องพยายามควบคุมอารมณ์และหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่รุนแรงหรือตำหนิคู่ของคุณ หก การเปิดใจรับฟังและพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายจะช่วยลดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ได้ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นเรื่องท้าทายเดือนนี้ยังมีโอกาสดีๆสำหรับคู่รักที่วางแผน จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าขึ้นบางคู่อาจมีการพูดคุยเรื่องการแต่งงานหรือการวางแผนอนาคตร่วมกัน ห้า นอกจากนี้การเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันในช่วงปลายปีอาจช่วยเติมความหวานและสร้างความทรงจำดีๆให้กับความสัมพันธ์ของคุณ สี่ สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการมีบุตรบางคู่อาจมีโอกาสตั้งครรภ์ในช่วงปลายปีนี้ แปด ซึ่งจะเป็นการเพิ่มความสุขและความอบอุ่นให้กับครอบครัว ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีตุลที่โสดเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากกว่าปกติคุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าจากเรื่องราวต่างๆในชีวิตและไม่อยากเพิ่มความยุ่งยากให้กับตัวเองดวยการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หก นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการทบทวนตัวเอง และเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับการอยู่คนเดียว อย่างไรก็ตามโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ คุณอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจระหว่างการเดินทางท่องเที่ยว แปด หรืออาจมีโอกาสได้รู้จักกับคนที่มีอายุมากกว่า ซึ่งอาจเป็นชาวต่างชาติ ห้า ความสัมพันธ์นี้อาจเริ่มต้นจากการพูดคุยผ่านโลกออนไลน์ สิ่งสำคัญสำหรับคนโสดในเดือนนี้คือการไม่เร่งรีบหรือกดดันตัวเองมากเกินไปในเรื่องความรัก ให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์และเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจหรือทุ่มเทมากเกินไปกับคนที่เพิ่งรู้จัก ห้า สำหรับคนที่กำลังคุยอยู่กับใครบางคน ควรระมัดระวังในการเร่งความสัมพันธ์ เพราะอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดและถอยห่างได้ ห้า ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปและใช้เวลานี้ในการพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกัน โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีตุล ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ดีการเข้าใจตนเอง และคู่ครอง และการใช้ความอดทนในการจัดการกับความท้าทายต่างๆในความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดการให้เวลากับตัวเอง และการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีและอาจพบกับโอกาสดีๆในความรักที่คุณ ไม่คาดคิดมาก่อน